กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูแอดออน Advanced Hearts กันนะครับผมสร้างโดย Rainbow Theory นะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเราเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เล่มหนึ่งฮะเป็นวิธีการ craft ของและก็วิธีการใช้งานนะฮะนี่ อ่าก็มาเปิดดูตรงนี้กันได้ ซึ่ง ผมจะไม่ค่อยได้ลงรายละเอียดวิธี craft นะฮะ craft ให้ดูแค่สองชิ้นก็พอนะ โอเคเพราะที่เหลือมันก็สามารถไปเปิดในสมุด craft เอาได้ฮะ ไปเดี๋ยวเราไป craft หัวใจกันนะนี่เริ่มจากอันแรก โอเค อันนี้จะเก็บรวบรวมและส่งมอบไอเทมให้กับผู้เล่นนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเรามาลอง test กัน กดคลิกขวาเพื่อใช้งานถ้าเป็นมือถือ กดคลิกซ้ายเอ้ยกดคลิกที่หน้าจอค้างไว้ฮะนี่มันจะเป็นแบบนี้ พอเรากดใช้งานเสร็จปุ๊บมันจะมี ตัวละครโผล่ขึ้นมา แล้วก็มันจะคอยเก็บไอเทมให้เรานะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอลอง test ก่อน มันเก็บปะ อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออ จะว่ายังไงดี จริงๆมันควรจะเก็บไอเทมนะ หรือเราต้องได้รับความเสียหายก่อนเหรอ อ่ะเดี๋ยวลองดู เอ๋ ไม่นะ ไม่เก็บไอเทมให้เรานะ เอองงมากฮะ จริงๆมันควรจะเก็บไอเทมนะแต่ อย่างที่เห็นเลยฮะ มันเหวอ โอเคฮะ แล้ววิธีการเอาออกก็คือ นี่ครับเอาออกงี้ได้เลย แล้วก็การตายของเรามันจะลดไหมอ่ะ เอาแต่กดใส่แล้วลดนะเห็นไหม กดใส่แล้วลดจากห้าจากสี่เหลือสามนะฮะเดี๋ยวผมลองตายดูแล้วกัน โป๊ะโป๊ะโป๊ะโอเค เกิดใหม่ ไม่ลดมันจะลดตอนกดใส่เห็นไหมอ่าก็คือบางอันมันกดใช้ครั้งหนึ่งอ่ะกดใส่เท่ากับใช้ประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่าเหมือนอันแรกมัน มันบั๊กนะทำไมเราต้องเจอบั๊กกันตลอดเลย โอเคฮะ ต่อไปเป็นหัวใจอเมทิสฮะ เออแล้วก็ผมขอเปิด game mode หน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวเอาซอมบี้มาดีกว่า ซอมบี้โอเคนี่ฮะ แล้วก็ปิด game mode อันนี้จะยิงเศษเสี้ยวอเมทิสใส่ศัตรูแล้วก็ระเบิดออกนะฮะ กดใช้แป๊บอ่ากดใช้แป๊บ ไหนอะอ๋อคือเราต้องโดนตีก่อนด้วยป่ะ นี่ฮะ แล้วมันระเบิดเรื่อยๆด้วยนะ โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราลองกดตีธรรมดา อ้าว อ๋อนี่มีค่าความคงทนขึ้นมานะก็คือใช้หนึ่งครั้งก็จะลดลงไปเรื่อยๆสรุปมันใช้ได้ห้าสิบครั้งก็ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ต้องโดนตีก่อนเหรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอลองตีมันก่อนแล้วกันอ่ะแล้วก็โอเคเราต้องโดนตีก่อนมันถึงจะทำงานนะเนี่ยโอเคค่อนข้างจะแรงเลยนะแต่ก็เราก็ต้องโดนตีก่อนอะเราก็ต้องยอมเจ็บโอเคไปเดี๋ยวเราไปกันต่อฮะอุ้ยต่อไปจะเป็นนี่หัวใจที่เป็น Bedrock อันนี้จะเดินบนลาวานะฮะเดี๋ยวกดใช้ดูปึ๊บนี่ฮะเห็นไหมมันจะสามารถเดินบนลาวาได้โดยไม่ได้รับความเสียหายนะโอเคนี่ฮะทำไมลาวามันสูงขึ้นมาเฉยเลยเนี่ยโอเคไปไปกันต่อต่อไปเป็นหัวใจไก่นะฮะอันนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะก็คือให้เรากดหมอบมันจะยิงไข่ออกไปนี่เห็นไหมก็คือแค่นี้เลยยิงไข่แล้วก็ยิงได้เรื่อยๆป่ะอ๋อห้าสิบครั้งโอเคนี่ฮะอ้าว cooldown เหรออ่าไม่ติด cooldown นะฮะไม่ได้ใช้ได้รัวๆโอ้แต่ถ้าใช้ได้รัวๆก็น่าจะโอเคอยู่นะถึงมันจะดูไม่เยอะก็เถอะห้าสิบครั้งโอเคแล้วก็ต่อไปทำให้รอบตัวคุณส่องสว่างนะครับผมอันนี้ก็ไม่ต้องลอง test ให้ดูมั้งเพราะว่ามันก็ตรงตัวอยู่แล้วนี่แล้วก็ลดเรื่อยๆโอ้โหลดค่อนข้างจะเร็วเลยนะเนี่ยหกห้าสี่สามโอ้โหลดเร็วมากคือแป๊บเดียวใช้หมดแล้วนะเนี่ยโอเคฮะแล้วก็ต่อไปปลอดภัยจากระเบิดของ creeper นะครับผมเมื่อเราใส่แล้ว creeper จะไม่ทำงานนะฮะไม่ทำงานยังไงเดี๋ยวผมให้ดูนะเดี๋ยวผมกดใส่ให้ดูยังไม่ใส่ก่อนอ่ะแบบยังไม่ใส่ปุ๊บ creeper ก็จะระเบิดอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเรากดใส่หัวใจปุ๊บแล้วก็กดเจอ creeper เห็นอะไรไหมฮะ creeper มันจะไม่ระเบิดนะฮะแต่เห็นไอ้ค่าความคงทนมันลดไหมปึ๊ดปึ๊ดโอ้โหลดเร็วมากเลยฮะโอเคนี่ประมาณนี้คืออันนี้คือวิธีการใช้งานหัวใจ creeper ฮะก็คืออย่างที่เห็นเลยมันป้องกันการระเบิดของ creeper ฮะแต่ลดค่อนข้างจะเร็วโอเคไปไปกันต่อต่อไปจะเป็นหัวใจแมกมาอันนี้จะเผาศัตรูก็เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนนะมันไม่ได้เผาแค่ศัตรูนี่นี่ไก่ก็โดนเผานะฮะอ๋อมันเผารอบๆเลยแถมไอ้นี่ลดลงเรื่อยๆด้วยโอ้โหทำไมลดเร็วเร็วจังอะลดเร็วมาก อ้าว ทีนี้ก็ไม่เผาซะอย่างนั้น อ่ะ เผาแล้ว เผาแล้ว โอเค แต่ลดเร็วจริงนะ ดูดิ แป๊บเดียวจะครึ่งหลอดแล้วฮะ คือเสียดายอะ แอดออนตัวนี้มัน ผมไม่รู้อะ ผมรู้สึกว่ามันลดเร็วเกินไปหน่อยอะ จริงๆเขาน่าจะทำให้มันลดช้ากว่านี้หน่อยนึงนะ พอลดเร็วกว่านี้มันเหมือนรู้สึกใช้ได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ฮะ และโอ้โห ผมลืมไปนี่ ข้ามไปเฉยเลยฮะ ล่องหนจริงๆ คือ <laughs> คนรีวิวก็มองไม่เห็นนะ นี่ เอฟเฟกต์ล่องหน สิบ นาทีฮะ เมื่อเรากดใช้ปุ๊บ อ่า จะได้ล่องหนอย่างนี้ สิบ นาที มันก็จะหมดไปนะครับผม เพราะมันลดเรื่อยๆเนี่ย อ๋อ ถ้า สิบ นาทีก็แสดงว่าอันอื่นๆก็ สิบ นาทีเหมือนกันหรือเปล่า ไอ้ที่มันลดเรื่อยๆอ่ะ เนี่ย เอ้ย อันนี้ลดเร็วกว่าชาวบ้านเขานี่ เออ อันนี้เหมือนจะลดเร็วกว่าชาวบ้านเขาเลยนะ โอเคฮะ ก็ตามที่เห็น ล่องหน โอเค แล้วก็ต่อไปจะเป็น เอฟเฟกต์ขุด สิบ นาทีนะฮะ เอฟเฟกต์ขุดขั้นสอง นี่ฮะ อ่า เฮ้ย ขั้นสามด้วย ไม่ใช่ขั้นสองนะเนี่ย โอ้โห เร็วปี๊ด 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 ไหนบอกขั้นสอง ได้มาขั้นสามนะเนี่ย โอเค ในสมุด guidebook ของเขาบอกว่าขั้นสองฮะ ไป เราไปกันต่อฮะ ต่อไปจะเป็น เอฟเฟกต์ poison รอบตัว ก็คือ เอฟเฟกต์พิษรอบๆตัวนั่นแหละฮะ โอเค เดี๋ยวลองไป test กับไก่ดีกว่า ลอง test กับซอมบี้ไม่น่าจะ work โอเคเนี่ย ตามที่เห็นเลย ก็คือสร้าง damage พิษรอบตัวฮะ แล้วมันก็ลดเรื่อยๆ อ่า อยู่ สิบ นาทีเหมือนกันฮะอันนี้ เออ คือไอ้พวกเอฟเฟกต์ที่มันลดเรื่อยๆเนี่ย ส่วนใหญ่รู้สึกว่ามันก็จะอยู่ได้ประมาณ สิบ นาที เพิ่มๆไม่ถึงด้วยมั้งเนี่ย ดูดิ พุดพุดลดเร็วมากเลยฮะ โอเค ไปกันต่อ ต่อไปโจมตีศัตรูของคุณด้วยลมหายใจมังกรนะ การทำงานขึ้นอยู่กับอะไรนะ เดี๋ยวขอลองดูกัน ขึ้นอยู่กับเราตีหรือว่าเราโดนโจมตี อ๋อ เราตีฮะ นี่มันจะขึ้นเป็นลมหายใจมังกรอย่างเงี้ย โอเค มีเสียงแบบเอ้ย โฮ้ยโฮ้ย โดนตัวเราเองด้วย บ้าบอจริงเชียว โอเค ใช้งานยาก <laughs> และไอ้ตัวนี้เหมือนเลือดจะไม่ลดเลยด้วยนะ เพราะว่าเหมือนมันโดนพิษแล้วเลือดเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย ไป แล้วก็ต่อไปจะเรียก Enderman ออกมานะครับผม โอเค เรียก อุ้ย แล้วผมจะเอาหัวใจไปใส่ทำไมแล้ว นี่ครับ คือพอกดใช้เสร็จปุ๊บ มันจะเรียก Enderman ออกมาเลย นี่ฮะ แล้วก็มีชื่อเราเห็นไหม แล้วมันก็จะช่วยเราตีด้วยนะครับผม นี่ นี่ฮะ โอ้โห ค่อนข้างจะแรงเลยฮะ นี่ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ ค่อนข้างจะแจ่ม สำหรับ Enderman นะ เลือดลดเรื่อยๆหรือเปล่าอ่ะ อ๋อ คือถ้าสมมุติว่า Enderman ตายเนี่ย มันจะนับเป็นหนึ่งหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอลอง test หน่อยนะ โอ้มันก็ขยันวิ่งหนีแล้วด้วย โอ้โห โอ้โห เอาละ <laughs> ขยันวิ่งหนีแล้วซะด้วยนะ โอเค ตายแล้ว อ๋อ ตายแล้วก็จะเกิดใหม่ทันทีนะฮะ แล้วก็จะลดลงหนึ่ง สรุปว่ามันสามารถเรียกออกมาได้ทั้งหมด ห้าสิบ ตัวนะฮะ คือถ้าตายปุ๊บก็เรียกออกมาใหม่แล้วก็นับหนึ่งประมาณนั้นฮะ โอเค ถือว่าอันนี้คุ้มนะ <laughs> อันนี้ผมรู้สึกชอบนะ แล้วก็ต่อไปเป็น Rainbow Rainbow อันนี้จะทำให้เราได้สถานะลอยตัวนะครับผม นี่ ปึ๊บ อ่า ลงอย่างนุ่มนวล โอเค เป็นประมาณนี้ ใช้ได้นานแค่ไหนอ่ะ ไม่จำกัดเหรอ ไม่มีลดนะฮะ ไอ้ค่าความคงทนของเขาเนี่ย ไม่ ไม่มีลดเลยฮะ โอเค แล้วก็ต่อไปจะเป็นแมงมุมนะฮะ แมงมุมเมื่อม็อบ ไอ้ม็อบ ม็อบจะลอยขึ้นเมื่อโจมตีคุณนะ โอเค ม็อบโจมตีเราก็จะลอยขึ้น โอเคฮะ อ่า นี่ฮะ ลอย ล่องไปในอวกาศ โอเค ประมาณนี้ ตีเราแล้วลอยขึ้น โอเคฮะ ไป ต่อไปจะเป็นสายฟ้าฮะ อัญเชิญสายฟ้าใกล้ตัวคุณเมื่อคุณได้รับความเสียหายนะฮะ ก็คือเราต้องโดนโจมตีก่อนนั่นเอง อ่า นี่ฮะ เออ แล้วก็ เหมือนฟ้าจะผ่าเราด้วยหรือเปล่านะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวขอลองใหม่ โอเค ฟ้าผ่าเราด้วยนะฮะ เวลาใช้ก็ ระวังกันด้วยนะครับ โอเค ผ่ากันเองซะด้วย เฮ้ย แต่เหมือนจะไม่ได้รับ damage ป่ะ อืม ไม่แน่ใจฮะ โอเค แล้วก็ต่อไปเป็น ที เอ็น ที เรียก ที เอ็น ที สามลูกมาที่ใต้เท้าของคุณ แต่คุณจะไม่ได้รับความเสียหายจาก ที เอ็น ที อันนี้นะครับผม โอเค ซึ่ง ก็ดีฮะ แล้ววิธีการเรียก ที เอ็น ที ออกมาคือหมอบเหรอ เออ ไม่เห็นมีอะไรเลยฮะ หรือว่า ตี ก็ไม่มีอะไร แสดงว่าเราต้องโดนโจมตีก่อนอีกแล้วเหรอ อ่ะ โอเค เราต้องโดนโจมตีก่อน ถึงจะทำงานนะฮะ ผมไม่ชอบเลยอะที่ต้องโดนโจมตีก่อนอะ คือทำไมเขาไม่ทำหมอบแล้วก็กดใช้อะไรอย่างเงี้ย เราต้องมาโดนโจมตีก่อน แล้วก็อันนี้อันต่อไป อันนี้สร้างหลุมศพเมื่อตายนะฮะ มันจะเก็บของให้เราหรือเปล่านะ ต้องลองเทสดู โอ้โห ไอ้นี่นี่ ตัวปกติมาหน่อย อ่ะ ตี โอเค ตายแล้ว นี่ฮะ มีหลุมศพออกมาแล้ว โอ้ โห เคาะเขาให้ โอเค ไหนดูหลุมศพหน่อยดิ อ่ะ อันนี้คือ อันนี้คือผมเปิดตายแล้วของไม่ตกอยู่นะ ถ้าตายแล้วของตกอ่ะ เอ้ย เฮ้ย ลิ้นพันนะ ถ้าตายแล้วของตกอ่ะ มันจะเข้ามาในกล่องนี้ฮะ ก็คือมันเก็บของที่เราตกทำตกไว้อะ รวมกันไว้ในที่เดียว ซึ่งอาจจะมีคนชอบก็ได้มั้ง นี่ฮะ เป็นประมาณนี้ฮะ โอเค ก็คือตายแล้วมันจะเก็บของไว้รวมกันไว้ในหลุมศพฮะ ไปไปกันต่อ ต่อไปเรียก Warden ออกมานะฮะ อู้ อัญเชิญ Warden เลยฮะ เมื่อถือมาในมือ โอ้ คล้ายๆกับ Enderman ก็คือถ้า Warden ตาย ก็จะเกิดใหม่และก็นับเป็นหนึ่ง ก็คือตายได้ทั้งหมด ห้าสิบ ครั้ง โอ้ แต่เลือด Warden มันเยอะอะ มันจะตายไหมเนี่ย อ่ะ ดู โอ้โห ดู โอ้ย เออ เฮ้ย เอาจริงๆ ไอ แอดออนตัวเนี้ย ผมชอบสองอันนี้สุดแล้วนะ Enderman กับ Warden เนี่ย เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมี มันแบบยังไงอะ มันมีประโยชน์มากเลยอะ โอเค แล้วก็ต่อไปจะได้รับค่าประสบการณ์ อี พี สาม เท่าฮะ ซึ่งผมไม่น่าจะได้ลองให้ดูนะ ก็คือ ไอ้ เฮ้ย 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 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อี พี สาม เท่าที่ว่าคือ อี พี สาม เท่าของในตัวเราเหรอ แป๊บหนึ่ง สาม เท่า เดี๋ยวขอลองเทสก่อนนะ สาม เท่า ตอนนี้เลเวลผม สิบห้า ใช่ไหม เออ หรือว่ามันนับตามค่า เอ็กซ์ พี อี พี ไม่ได้นับ เออ แต่มันก็น่าจะนับตามค่า อี พี มั้ง เพราะมันก็วงเล็บไว้เลยว่า อี พี ก็คือยิ่งเวลเยอะมันก็ยิ่ง เขาเรียกว่าไงอะ ไอตัว หลอด อี พี มันก็จะใหญ่ขึ้นอะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> โอเคฮะ ก็ นั่นแหละฮะ ได้รับ อี พี เพิ่ม สาม เท่าจากเดิมนะครับผม โอเคไป อันสุดท้ายจะเรียกฝูงซอมบี้ออกมานะฮะ นี่ เออ คล้ายๆกับ Enderman แล้วก็ Warden ก่อนหน้านี้ฮะ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือซอมบี้มันโดนเผาด้วย นั่นแหละฮะ ซึ่งถ้าซอมบี้ตายก็จะถูกนับเป็นหนึ่ง อันเนี้ย เอาไว้ใช้ได้แค่ตอนลงถ้ำนะ หรือกลางคืน เพราะถ้าเอามาใช้ตอนเช้าก็ เนี่ยฮะ สภาพอย่างที่เห็น คือมันก็จะโดนเผาจนตายเรื่อยๆฮะ อืม เนี่ยฮะ ตายเรื่อยๆ มันก็เกิดใหม่เรื่อยๆ และไอ้ตรงนี้ก็จะลดเรื่อยๆ เช่นกันนะครับผม โอเคผมสำหรับ Addon Advanced Hearts ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม และก็กราบขอบคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย